วัสดีครับผมเสาร์วันจันทร์ครับผมวันที่แปดครับผมมา จัดเมนูเสือ เสือใส่ตับกระบอกกระด้งกระด้งนะครับผมหมายความว่าขอบกระด้งหรือนี่คันคูคันนานะครับผมเนาะขอบกระด้ง นี่ มันนี่ได้ขั้นหน่อยครับผมเนาะ ตามใจชอบตามใจมักนะครับผมสร้างได้นะครับผม นี่ เครื่องในทางหลังก็คือประมาณนี้เนื้องามๆเนื้อเด้งๆเลยครับผมสดๆนะครับผม มา ใส่กระบอกซอยเรียบร้อย สดซุมือครับบ่มีเนื้อแซ่นะครับเด้อเพิ่นเอาแบบรอยเลือด บอกได้สั่งได้จัดได้นะครับผม ไปชูรสครับผมข้าวคั่วครับผมพริกป่นครับผม น้ำปลาครับผม ดี สองช็อตเพียหนึ่งครับผม ตามด้วยใบมะกรูดครับผม หอมแขก หอมรวมสะระแหน่นะครับผม ตามใจชอบตามใจมัก นะครับผมรอยเลือดขมๆเพิ่นว่า บ่ใช่ปัญหา นะครับสเต็ปเก่าสเต็ปเดิมนะครับผม นี่ อ่ะโรยหน้าไป นะครับ มา เปิดเมนู รวมๆรอยเลือดนะครับผม มา ตามนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมตามด้วยของหวานครับผม signature ในร้านครับผมหวานเจี๊ยบนะครับผม มาลองเบิงหวานหวานของแท้หรือหวานของปลอมครับผม รับรองว่าแซ่บนะครับนี่ จัดไปครับเสร็จเรียบร้อยครับผม ใส่เสือกระบอก ตับคะน้านะครับผมจัดไปกอมสองลองเบิ่งครับผม
ไม่มี
เอาหนาไอ้นะ